ทางพื้นที่สีแดงเรดโซนทางตอนใต้ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ยยังไม่สามารถออกมาจากพื้นที่ได้
อืม
นะครับคือตอนนี้อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการเดินทางก็ไม่ง่ายบางทีจะขึ้นจากทางภาคใต้ของอิสราเอลขึ้นมาที่ทางตอนเหนือหรือไปที่กรุงเทลอาวีฟเนี่ยการสัญจรก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับล่า
กระทรวงการต่างประเทศเขาก็บอกนะว่าจะต้องรอทหารอิสราเอลเท่านั้นที่รับมาเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำได้เพียงแค่รอยังแคมป์หรือว่าโรงแรมที่เป็นจุดพักพิง
ใช่ อ่า อืม ไม่อย่างนั้นก็ยังไม่สามารถเดินทางมาได้
ค่ะ
นี่คืออุปสรรคสำคัญแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือครอบครัวที่อยู่ที่เมืองไทยก็เป็นห่วงมาก
อืม
มีครอบครัวหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับที่เขาได้มีโอกาสวิดีโอคอลกับแรงงานไทยที่นั่นนะครับเขาก็เป็นห่วงมากอย่างชาวมหาสารคามคนหนึ่งผู้เป็นแม่เนี่ยของหนึ่งในแรงงานเขาเป็นห่วงมากเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยนะฮะยังไม่สามารถออกไปจากพื้นที่เสี่ยงได้เลยแล้วก็มีจังหวะที่เขาวิดีโอคอลเนี่ยคุยหากันด้วยลองดูจังหวะนี้ครับ
แคมป์ข้างผมอ่ะคือเขามายิงกราดยิงเลย
อืม
ตายหมดแล้วครับเหลือแคมป์ผมแคมป์เดียวที่ว่าทหารมาดักทัน
อ๋อ
ถ้าดักไม่ทันนี่ก็คือพวกผมไม่น่าจะรอดนะครับ
อืมไอ้พวกผู้ก่อการร้ายนี่มันเข้าไม่ถึงแคมป์เราใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าทหารมามาเร็ว
อ๋อ
ก็เลยยังเหลืออยู่
อืมตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกี่คน
เพราะว่ามัน ทั้งหมดมันห้าสิบครับเพราะว่ากิบุตนี้มีห้า
อืม
ห้าสิบคนที่อยู่ด้วยกันหน่วยงานว่ามันเข้ามาไม่ได้ครับทหารก็บอกเข้ามาไม่ได้เป็นพื้นที่สีแดงนะพี่
อืมเมืองที่เราอยู่นี่เมืองอะไรคะพี่
มันเป็นเนติวูดครับ
เนติ
อยู่ไอ้ใต้ตอนบนครับติดกลางติดกาซาเลยพี่ห่างกันประมาณสามกิโลนะครับ
โอ้โหนี่ครับเมืองที่คุณจตุพรหีบแก้วแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่นอยู่เนี่ยวิดีโอคอลพูดคุยกับครอบครัวนะครับก็บอกเลยพิกัดเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับฉนวนกาซาเพียงแค่สามกิโลเมตรอ่ะ
ใกล้มากนะคะ
ใกล้มากนะฮะ
อืม
แล้วคุณจตุพรก็เล่านะฮะบอกว่าวันแรกที่รบกันเนี่ยมีผู้ก่อการร้ายเข้ามากราดยิงที่แคมป์คนงานเสียชีวิตทั้งหมดเหลือเพียงแคมป์ของตัวเองที่ทหารอิสราเอลเข้าไปช่วยเหลือไว้ได้ทันมีคนไทยอยู่ประมาณห้าสิบคนปรากฏว่าบาดเจ็บโดนยิงไปคนหนึ่งแต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วคุณจตุพรเล่านะครับว่าปกติแล้วการสู้รบเนี่ยก็มีมาตลอดครับคือยิงกันทุกปีแต่ยอมรับว่าคราวนี้หนักที่สุดซึ่งหลังเกิดเหตุก็พยายามขอความช่วยเหลือไปทางสถานทูตแล้วแต่ว่าแน่นอนครับมันยากลำบากก็ยังเข้ามาไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ที่เขาอยู่เป็นพื้นที่สีแดงเจ้าตัวบอกก็ได้แต่รอคิวนะครับไม่รู้ว่าตัวเองจะได้กลับประเทศไทยวันไหนขณะนี้แรงงานทุกคนอยู่ในภาวะเสียขวัญกำลังใจกันหมดแล้วครับ
อืม
ว่าตอนนี้ยังรอคิวอยู่พี่เพราะว่าไม่รู้ว่าจะถึงคิวที่เท่าไหร่ที่ว่าเขาจะให้กลับลง
อืม
ลง
ค่ะโอเคพี่
เพราะว่า
งั้นอ่าฮะ
อ่า เพราะว่าทุกทุกคนที่อยู่ในเนี้ยมันเสียเสียขวัญกำลังใจกันหมดแล้วเพราะว่ามันมาใกล้แล้วไง
อืม
วันแรกนี่คือได้ยินเสียงปืนที่ยิงกันอยู่หน้าอยู่หน้าประตูทางเข้าเลยพี่มันมันบุกเข้ามาแล้วไง
อืม
ทหารมัน พอสกัดไปได้
อืม
เลยโอเคอยู่ได้แล้ว
อืม
นี่ฮะเพราะฉะนั้นผู้เป็นแม่อย่างคุณปราณีเสริมศักดิ์เนี่ยก็บอกว่าลูกของเธอไปทำงานมาได้หนึ่งปีสามเดือนที่นั่นตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับนะนี่คุณแม่นะเป็นห่วงมากนะฮะคุณแม่บอกว่าสามวันแรกหลังเกิดเหตุการณ์นี่ติดต่อลูกชายไม่ได้เลยไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงก็เป็นห่วงมากจนกระทั่งอ่ะมาติดต่อได้ก็ยังดีใจนะฮะที่ยังได้คุยกันแต่ก็เป็นห่วงอยู่ดีฮะแม้วันนี้จะเห็นว่าปลอดภัยแต่ก็ยังไม่สามารถเดินทางออกมาจากพื้นที่ได้แล้วจุดที่ลูกอยู่อย่างที่บอกก็ยิงกันอยู่ทุกวันทางผู้เป็นแม่ก็เลยขอให้ทางรัฐบาลช่วยเหลืออย่างเต็มที่พาลูกชายเธอกลับบ้านอย่างปลอดภัยและแม่บอกเลยนะกลับมาได้รอบนี้ไม่ให้ไปอีกแล้ว
เป็นห่วงค่ะอืม
ไม่ให้ไปทำงานที่นั่นอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับผู้ว่าวิบูลย์แววประดิษฐ์ซึ่งวันนี้ท่านลงพื้นที่ไปเยี่ยมครอบครัวแรงงานก็บอกว่าเดี๋ยวทางจังหวัดก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ทุกทางนะครับซึ่งจากการพูดคุยกันตอนนี้ทางแรงงานเนี่ยเขาอยากจะกลับบ้านอยู่แล้วแต่สถานการณ์เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเอื้อให้ไปรับได้ตรงจุดนั้นหนึ่งก็คือเดี๋ยวรอดูว่าลักษณะของการเปิดปิดน่านฟ้าเป็นเวลาเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วการช่วยเหลือก็ต้องประสานแต่ละฝ่ายอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย